สวัสดีครับ ขณะนี้ทางช่องเจ็ดกำลังจะเอาละครเสาร์ห้ากลับมารีรันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เอากลับมารีรันหลังจากที่ละครจบไป ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าละครเสาร์ห้านั้นเป็นละครบู๊ที่ผมชอบดูมาก ยิ่งเป็นเวอร์ชั่นคุณอาฉลองนั้นดูซ้ำหลายรอบมากจนแผ่นแทบพัง ย้อนไปตอนที่มีข่าวออกมาว่าละครเสาร์ห้านั้นจะทำเวอร์ชั่นรีเมค ตอนนั้นผมมั่นใจเลยนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่เสาร์ห้าเวอร์ชั่นใหม่คงไม่มีทางมันและสนุกเทียบเท่ากับเวอร์ชั่นของคุณอาฉลองอย่างแน่นอน แต่หลังจากที่ได้ดูเสาร์ห้าเวอร์ชั่นใหม่นั้น ก็ต้องยอมรับอย่างเปิดใจว่ามีบางเรื่องนะครับที่เสาร์ห้าเวอร์ชั่นใหม่ทำได้ดีกว่าเวอร์ชั่นของคุณอาฉลอง ซึ่งมันจะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยครับ มีเพลงประกอบละครที่เท่กว่า เพลงประกอบละครของเสาร์ห้าที่เป็นเพลงเปิดเรื่องนั้นในเวอร์ชันพี่เวอร์จะมีชื่อว่าเพลงขุดรากถอนโคนนะครับ เพลงนี้ขับร้องโดยพี่แมวจิรศักดิ์ ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มันมากฟังสนุก แล้วยิ่งเป็นเสียงพี่แมวร้องต้องบอกว่ามันลงตัวมากๆ บอกเลยนะครับว่าเพลงขุดรากถอนโคนนั้นเหมาะสมที่จะมาเป็นเพลงประกอบละครบู๊อย่างมาก ซึ่งจะต่างจากเพลงในเวอร์ชั่นของคุณอาฉลองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่จริงแล้วผมก็ชอบเพลงอื่นๆในละครเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงศัตรูยอดรัก เพลงแคนคนป่า แต่ไอเพลงเปิดเรื่องเนี่ยมันไม่ได้จริงๆ ฟังแล้วมันดูไม่เหมาะจะมาเป็นเพลงประกอบละครบู๊เลย ไม่ได้บอกว่าเพลงมันไม่เพราะนะครับ แต่ถ้าเอาเพลงมาเทียบกันแล้วแล้วเปิดไปพร้อมกับฉากต่อสู้ เพลงในเวอร์ชันพี่เวอร์นั้นมันก็ดีกว่าจริงๆมีการเปลี่ยนพลังพิเศษของยอดนางพญา ในบรรดาพวกเสาห้าทุกคน พวกเขาก็จะมีพลังพิเศษติดตัวกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จะมีอยู่พลังหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ นั่นก็คือพลังทะลุสิ่งกีดขวางของยอดนะครับ จากที่เราได้เห็นกันในละครนะครับ ยอดจะเป็นคนที่ใช้พลังพิเศษน้อยที่สุด ถ้าจะถามผมว่าพลังนี้มันไร้ประโยชน์ยังไง อ่าลองนึกดูนะครับ ถ้าเกิดพวกเสาห้าเขาจะทะลุประตูนั้น พวกเสาห้าก็มีวิชาสะเดาะกรกันอยู่แล้ว วิชานี้จึงไม่จำเป็นจริงไหมครับ หรือถ้าจะใช้วิชานี้หลบกระสุน พวกเสาห้าก็อยู่ยงคงกระพันกันอยู่แล้ว วิชานี้ก็ไม่จำเป็นอยู่ดี ซึ่งพอมาในเวอร์ชั่นใหม่ของพี่เวอร์นั้น วิชาของยอดก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังจิตอ่านใจนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าวิชานี้มันดูโอเคกว่าในเวอร์ชั่นที่แล้วเยอะมาก แถมพลังนี้ก็ยังเอาไปเชื่อมกับเนื้อเรื่องบางส่วนได้ลงตัวอีกด้วย เสาห้าเวอร์ชันพี่เวอร์มีการเพิ่มเรื่องราวให้ตัวละคร ในเสาห้าเวอร์ชันของคุณอาฉลองนั้น นอกจากเรื่องราวแผนการบุกเข้ารังจาก้าแล้ว แทบไม่มีเนื้อเรื่องอื่นมาเสริมเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือแทบไม่ได้ใส่เรื่องราวให้ตัวละครเพิ่มเติมเลยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้ละครขาดสีสันขาดความสนุกไปพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากเสาห้าเวอร์ชันพี่เวอร์นะครับ เสาห้าเวอร์ชันพี่เวอร์นั้นทุกตัวละครจะมีเรื่องราวน่าสนใจแทบทุกคนเลยนะครับ อย่างพวกเสาห้าทุกคนในเวอร์ชันนี้ ทุกคนก็จะมีเรื่องราวภูมิหลังให้น่าค้นหาทุกคนเลยนะครับ ซึ่งนี่มันก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้ละครมีความสนุกและน่าติดตามมากขึ้น เสาห้าเวอร์ชันพี่เวอร์มีตัวร้ายที่ดูเท่กว่า ในละครเสาห้าของคุณอาฉลองนั้นมีหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆ นั่นก็คือไม่มีตัวละครฝั่งตัวร้ายที่ดูโดดเด่นเลยนะครับ พูดง่ายๆนะครับ คือไม่มีใครเหมาะสมที่จะมาเป็นศัตรูของพวกเสาห้าเลย ซึ่งจะต่างจากเสาห้าของเวอร์ชันพี่เวอร์นะครับ เพราะเวอร์ชันนี้มีการเพิ่มตัวร้ายตัวใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือตัวละครเมคา ตัวละครเมคานั้นเป็นจอมขมังเวทที่แข็งแกร่ง มีวิชาอาคมที่ร้ายกาจ แถมตัวละครตัวนี้ยังมีเสน่ห์ มีความเท่ และดูน่าเกรงขามอีกด้วย ดูแล้วเหมาะสมมากๆเลยนะครับ ที่จะมาเป็นศัตรูคู่ปรับของพวกเสาห้าในเวอร์ชันนี้ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ละครเสาห้าเวอร์ชันนี้ดูสนุกกว่าเวอร์ชันของคุณอาฉลอง และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้เสาห้าเวอร์ชันพี่เวอร์สนุกกว่าเวอร์ชันของคุณอาฉลองครับ ผมต้องขอย้ำคำเดิมนะครับว่าผมเองก็เป็นแฟนละครของคุณอาฉลองมาตลอด และละครเสาห้าเวอร์ชันของคุณอาฉลองนั้นก็เป็นละครที่ผมชอบมาก จะเรียกว่ารักละครเรื่องนี้เลยก็ได้ แต่ก็อาจจะมีวิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยเหตุผลส่วนตัวบ้าง หวังว่าแฟนๆเสาห้าของคุณอาฉลองคงจะไม่ว่ากันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ